ที่สุกฤษดิ์ครับ ขอเชิญผู้กำกับของเราบนเวทีด้วยนะครับพี่ต้นนิธิวัฒน์บนเวทีครับ เอาละครับเราจะมาพูดคุยกันนิดนึงนะฮะ พี่ต้นครับวันนี้หนังได้ออกฉายสู่สายตาประชาชนแล้วนะฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆเลยตอนนี้
ครับผม
ตื่นเต้นเหมือนทำหนังเรื่องแรกเลย
โธ่
จริง
เนอะลุ้นนะลุ้นไหมฮะ
ลุ้นครับลุ้นครับ
ครับผมอ่าพี่พี่บ้างตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ
ครับ ที่ล้วงกระเป๋านิ้วมันสั่นอยู่ข้างในครับ
โธ่ ไม่เชื่อว่าสั่นหรือเปล่าไหนลองล้วงดูสั่นหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไง
ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นมากถึงมากที่สุดครับ
ครับผม
จริงๆครับ
ต้องการอยากจะบอกอะไรให้คลายความตื่นเต้นไหมครับ
คิดถึงทุกคนนะ ตื่นเต้นมาก
อ่ะส่วนส่วนน้องพลอยเนี่ยเรียกว่าคงไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะว่าเล่นมาหลายเรื่องแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการหนัง
จริงอะใจร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆสิคะ
เล็กมากเลยเธอ ได้ข่าวว่าเธอเล็กมากจริงได้ได้ข่าวว่าเปลี่ยนไปสี่ชุดนะครับ
ว้าว
เมา
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากนี่เงียบก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม อยากบอกอะไรแฟนๆที่วันนี้มากันแน่นเลยทั้งนักข่าวทั้งแขกผู้เกียรติ
ก็ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ให้การตอบรับอย่างดีพลอยกับบี้ก็รู้สึกดีใจมากจริงๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
คือ จะบอกว่าตอนนี้คือทั้งคู่นี่ยังไม่ได้ชมจะยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เลยในรอบ final เลยถูกไหม
ยังเลยครับ
ยังค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะได้ชมพร้อมๆกันนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากเลยยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าแม้กระทั่งตอนที่ไปพากย์เนี่ยค่ะก็ได้ดูนิดนิดแบบตอนช่วงที่แบบต้องใช้แค่เสียงแต่ว่าดูเต็มๆไม่ค่อยได้ดูวันนี้ครั้งแรกเลยจริงๆค่ะใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม อืม ก่อนพา
ครับวันนี้ครั้งแรกครับ
ค่ะ
อีกสักครู่จะได้ดูแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ใกล้สองทุ่มแล้วนะครับพี่ต้นครับ
ครับ
ฝากอะไรถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ก็ภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยานะครับก็เป็นเรื่องของความคิดถึงก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่กำลังคิดถึงใคร
ครับ
หรือกำลังอยากจะคิดถึงเนี่ย
อ่า
น่าจะชอบหนังเรื่องนี้แน่ๆครับก็ได้ความประทับใจกลับบ้านแน่นอนครับ
ครับผมส่วนคุณผมขอนิดนึงคืออย่างใน เอ็ม วี เนี่ยเพลงไม่ต่างกันนี่มันจะอบอุ่นมากๆแต่ระดับ
ครับ